โอเคทุกคนก็กล่าวทักทายสบายดีพี่น้องปองปายเมิดทุกคนเนาะก็มาพบกันเช่นเคยที่ ซ่องบ้านนอกลาวใต้ Channel เนาะมื้อนี้เราจะพาทุกคนมากินข้าวห้วยทุกคน มากินข้าวห้วยกับ เด็กๆของเฮาเนาะ นี่เนาะ มื้อนี้ก็อาวุธของเฮาก็คือมีหนายิงปลาเนาะทุกคนเนาะเด็กๆของเฮากำลังเฮ็ด
เนาะเนาะ
สบายดีติ
สบายดีพี่น้องมื้อนี้เฮาสิมากินข้าวหวยเนาะ
ไปเอาอาวุธเฮามาติไปเอาหนายิงปลาเฮามาติ ไม่เขาเบิ่ง เออ นี่ เด็กๆกำลังเฮ็ดหนายิงปลาเนาะทุกคนเนาะ นี่พื้นที่เฮามานี่เนาะ หนายิงปลาของเรา จะมีสายกระทุนเนาะ แล้วก็ลูกหนาเอาไว้ยิงปลาแล้วก็ มี หน้ากากทุกคน หน้ากากเนาะเพื่อ เพื่อสำหรับดำน้ำเนาะยิงปลาเนาะ เออ จ้ะ โอ้ได้แล้วตัวหนึ่งทุกคน นี่ตัวหนึ่งน้องทรายเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว หาหาไม่หอยมีไม่คลองบ่พุ่นกับคลองอยู่เล็กกับคลอง เออเอาไปใส่ของเอาของมาพุ่น
วันนี้ตัวใหญ่สับตัวใหญ่
เออ พุ่นเนาะกำลังดำน้ำเนาะเอาบ่ทันลงให้ ให้เด็กลงดำก่อน นี่ เราจะข้ามไปผาคุณทุกคนข้ามไปผาผลเนาะ โอ้ สั้นและใส่ เยอะอยู่นี่แหละ ว้า โอ้อะไรกันเลย โอ้สองตัวพอกัน กำลังขามกัน โอ้ โอ้ อะไรตั้งรถกันนี้ เย็นไหม หน้าเมื่อนี้เย็นขนาดทุกคน เขาจะขามมาขามพี่เนาะ ลองใส่เอาได้ทุกคน ใส่ ปราบสอง โอ้ เบิ้งจะเอาภาพสามมาดิ
เส้นเส้น
ฮะ หาไม่หอยติ ซาไปได้เต็มอยู่เลย แต่ปลาหน่อยเนาะทุกคนเนาะ นี่โอ้ ดีดแห้งเลยนี่ทุกคน ตัวแรกของเราตัวแรกของเราทุกคน
หัวหมวม
เบาม่วมหัวม่วมนี่ อ่ะ
มันยังดีรุดเลย
มันมัน อ่ะ เอาสิ ปิดปะ ผมวอมผมวอม เอาไป ไล่ลายมันแตกหมด มันอยู่เลิกปวด ปลาเฮาได้ก็จะเป็นปลาหัวหม่วมเนาะทุกคนเนาะกับประมาณซ้ำนี่แหละทุกคนเนี่ย หนาวเลยทุกคนเพียงแดดเนาะ โอ้หมอกบก นี่บรรยากาศมันดีหลายทุกคน นี่เนาะ
ยังสองตัวพุ่นเห็นตัวใหญ่ตัวหนึ่งกูเลยยิงกันก่อนเลย
ตอนนี้เมื่อยหลายทุกคน ยิงปลาเพราะว่าหนาวเนาะทุกคนเนาะด้นเฮาบ่ได้ยิงเนาะเฮาใส่นี่เวียนหัวหน่อยหนึ่งทุกคน เวียนหัว นั่งพักผ่อนเดี๋ยวลงยิงตอนแล้วก็ จะนำมาป้าไปเปลี่ยนกินข้าวเที่ยงเนาะทุกคนเนาะ บ่ว่าจะได้ยินจะบ่เสียงเฮาบ่ว่าเสียงน้ำแห้งหลายทุกคน โอ้ ตอนนี้กำลังดังไฟจะปิ้งปลาเนาะทุกคนเนาะหิวเข่าวเลยทุกคนนี่ ดังไฟจะปิ้งปลา หิวเข่าวแห้ง สถานที่ของเราแคมป์หวยเนาะบรรยากาศดีหลาย อาบน้ำอยู่ ยังน้องชายคนหนึ่งบ่ทันขามมาเนาะ นี่ก็คือป้าเขาได้มื้อนี้เนาะเขาจะปิ้งมื้อนี้เนาะนี่
นั่นนะติดต้นนกก่อน ถามกันก่อน
ประมาณนี้แหละทุกคนปลาเขาได้
อันนั้นเป็นทานกัน
เดี๋ยวถ้ามีทานเขาก็จะปิ้ง
ร้อยขามมาร้อยขามมา เป็นพิตาโตเบ้าร้อยขามมา
ตอนนี้ปิ้งปลาของเขาก็ไก่สุกแล้วทุกคน นี่เนาะ ปลาม่วมทุกคนแซ่บๆเลยมื้อนี้ อาหารมื้อนี้มีแต่ปิ้งปลาลูกเดียวทุกคน ปิ้งปลาแล้วข้าวเหนียวเนาะมื้อนี้เนาะ เด็กๆเขาตอนนี้ก็ ไป ตัดใบกล้วยเนาะเพื่อจะเฮ็ดสถานที่กินข้าวทุกคน นี่ น้ำห้วยเริ่มขุ่นแล้วทุกคน ฝนอาจจะตกข้างเทิงเนาะทุกคนเนาะน้ำห้วยเริ่มขุ่น โอเคทุกคนตอนนี้อาหารของเราก็สุกเรียบร้อยเนาะปิ้งปลานี่ ยาฮู <laughs> นี่เอาแกะปกละ ปลาแข
แกได้ห้ามพก
นี่ หัวปลา ปลาแขเนาะ
มันแท้มันแท้
แน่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  จำจำกับเกลือทุกคนปิ้งปลาแล้วก็จำเกลือกินกับข้าวเหนียวเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ตัวใหญ่ มัน
อืม อืม
นี่มันดีเนาะพี่น้องเนาะ
มาเด้อทุกคนเด้อ
<laughs>
อืม มันก็มันกันเนาะ จงให้ มันเนี่ยปลาหน่อยเนาะ อืม จงให้มาสองตัวเนี่ย อืม นี่เนาะกินเก่าแล้วก็
ตัวเขามานะ
กินข้าวแคมหวยทุกคน มื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะเพราะว่า มีเด็กๆมานำตอนนี้ฝนก็ใกล้จะตกแล้วทุกคน ที่เขาแล้วก็น่าจะได้กลับละ เขาแล้วทุกคน ซีนป้าแซ่บๆ โอเคทุกคนคลิปของเราก็จะได้จบเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ คือตอนนี้ฝนตกแห้งแล้วทุกคน ฝนตกแห้งเนาะ เด็กๆของเราก็ได้แล่นเมื่อก่อนแหละทุกคนเราย่างเมื่อน้ำหลังแหละก็ยังจะเลี้ยงหมาอยู่เออเลี้ยง ยังจะเลี้ยงงัวอีกเนาะ น้องหมาเขาก็แล่น น้องหมาเขาก็แล่นฝนตก โอเคเนาะทุกคนเนาะฝนตกแห้งหลาย พอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อ คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้เนาะเด็กๆเขาแลนเมื่อแหละทุกคนเพราะว่าย่านฝนตกเนาะ มาใกล้บ้านเนาะโอเคทุกคน บ๊ายบายทุกคน